สวัสดีครับ สวัสดีคุณทุกท่านนะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่เกม Zone4 นะครับ วันนี้ก็ มาทำแนวเขาเรียกว่าอะไรนะแป๊บนึงนะ เสียงนี่มันดังเกินไปปะวะ อ่ะโอเค มาทำแนวย่อย skill นะย่อยไม่ใช่ ย่อยขอบฟ้าขอบเขียว คือ ไปรับขอบฟ้าขอบเขียวมาแล้วขอบเขียวชิ้นละ 3.5K นะ มาดู จะมาแบบคำนวณกำไรทั้งหมดเลยนะครับผมก็ นี่คือการจะย่อยขอบเขียวนะ ขอบเขียวทั้งหมดเลย40ชิ้นนะครับผมก็ เดี๋ยวจะ เล่นคลิปไปตอนที่มันตัดเสร็จแล้วกันนะครับผมก็อันนี้ก็พากทับเหมือนเดิมนะครับเสียงหายอีกแล้ว แก้ไขไม่ได้สักทีนะครับผมก็ อ่ะไปนะครับผมเจอกันตอนที่ย่อยเสร็จนะ คือลงทุนไปทั้งหมดคือ 140K นะครับผม 140K ตามคลิปเลยนะครับโอเคไปลุย มาครับก็ย่อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขอบเขียวเนาะ40 ชิ้นนะครับผม มีแววว่า <laughs> ขาดทุนนะขาดทุนมีแววขาดทุนนิดหน่อยนะ โอเคมาเริ่มที่สายฟ้าแดงสายฟ้าแดงเรา รวมราคาทั้งหมดก็คือ 48K นะรับขายชิ้นละเท่าไหร่วะ ขายชิ้นละ 6K ไอหนังไฮคือ 28.6 นะครับผม 28.6K ขายชิ้นละ 2.2K สายฟ้าเกรเราจะได้ 24K ครับขายชิ้นละ 3K นะครับผมตามที่2นะ นี่คือสายฟ้าเกรสายฟ้าสีเทาแหละ แล้วก็ หนัง ยูนิค หนังยูนิคเราขายชิ้นละ 3.2K นะครับเรา จะได้อยู่ที่ 35.2 นะครับคือ ตีรวมๆราคาแล้วเราถ้ารับในราคา 3.5K เราจะขาดทุนนะเราจะขาดทุนนะครับผม เพราะเรารับมาอยู่ที่140ใช่ไหมมันจะได้อยู่ 130 135.5K นะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมารับชิ้นละ 3.1K ก็ได้นะครับผมว่า 3.5K มันก็ดูเวอร์ไปเนาะแต่ผมรีบรับไงประมาณนั้น นะครับ แนะนำให้ตั้งร้านขายเองนะสำหรับคนที่มีร้าน ลดราคา 7% ลดภาษี 7% แล้วก็ไอ้ภาษี 5% อ่ะ แนะนำให้ตั้งขายเองนะครับผมเพราะว่าเราจะได้ราคาที่เยอะกว่า เอาไปปล่อยให้พ่อค้าอะไรแบบนี้นะครับผม มันก็ได้กว่าได้มากกว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม ประมาณนั้นแต่ก็แนะนำดีกว่าแนะนำให้ตั้งร้านขายนะ สำหรับคนที่โดน 10% ก็ อาจจะยอมแป๊บหนึ่งนะ ก็ได้นะตั้งร้านขายเองก็ได้นะ <laughs> คำนวณแล้วคำนวณภาษีแล้วน่าจะไม่โดนเยอะเท่าไหร่นะ สำหรับพวก ของที่ไม่ค่อยแพงนะครับผมมา ต่อไปก็จะเป็น ทางด้านของขอบฟ้านะ40ชิ้น แนะนำครับรับขอบเขียว 3.1 ตั้งร้านขายเองนะครับน่าจะได้ที่ราคาที่ดีกว่านะ คือมันได้ไม่เยอะแหละมันจะได้ห่างจากที่ปล่อยพ่อค้าแค่นิดเดียว แต่ก็ถือเป็นกำไรของเราแล้วกันนะผมรับถ้ารับ 3.1K นั่นแหละจะเสียประมาณ124นะโอเคนี่ก็ขอบฟ้านะครับผม เดี๋ยวเล่นคลิปเลยแล้วกันนะครับ มาครับก็ ย่อยไปเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับ ขอบฟ้าเนาะขอบฟ้า ทุนที่เราลงทุนไปคือ 440K ผมรับไม่ชิ้นละ 10K นะ คือแนะนำก็รับชิ้นละ 9 9 9K พอดีนะครับผมถ้าอยากลงทุนเนาะ โอเคมาที่ เปิดที่หนังแรครับหนังแรคือของแพงประจำบ้านของเรานะ 19K นะครับผมก็ รวมทั้งหมดได้ 171K นะครับ นี่ก็เป็นผมก็ส่องให้ดูเลยเนาะส่องให้ดูแบบนี่เลย <laughs> คือ คลิปมัน เสียงไม่มีนะครับผม งงเหมือนกันเสียงหายไปไหนนะเดี๋ยวไปแก้ไขให้มันได้แล้วกัน ก็อย่างที่บอกครับหนังแร 19K ครับผม ก็ 171K ที่เราได้มานะครับ ส่วนสีแดงก็เหมือนเดิมครับ 6K ก็เป็น 60K ที่เราได้มา แล้วก็ทางด้านของ Unique เราจะได้อยู่ 41.6 นะเหมือนเดิมเลยคือราคา 3.2 ตั้งขายเอง นะครับแล้วก็ ทางด้านของไอ้สายฟ้าพิงค์อะสายฟ้าชมพูขาย 16.5 นี่คือราคาที่นั่นแล้วนะ ในคลิปก็ส่องอีกเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ในมาลงเสียงใหม่คือแบบ สุดไปเลย ก็ขายเหมือนเขาไปเลยครับ 16.5 ตั้งร้านขายไปเลยคือตั้งยังไงก็คุ้มอ่ะนั่นแหละครับ แนะนำรับชิ้นละ 9K นะจะได้แบบถ้ารับชิ้น 9K รอบนี้คือแบบ กำไรอยู่นะกำไรอยู่ 30K ประมาณนั้น ก็เป็น 115.5 นะที่เราได้มา ส่วนไอเกก็เป็น3นะ 3K โอ้โหแบบย่อยขอบฟ้าได้สีเทาเจ็บจี๊ด รอบนี้คือผมได้อยู่แค่ 391K ถือว่าน้อยนะถือว่าน้อยน้อยมาก ที่เราลงทุนไป 440 เฮ้ย 440 บ้าดิ 400K ขายกำไรไป 10K ไอ้ 9K อะไรประมาณนี้ เหมือนนิดหน่อยนะครับ ก็ อยากให้แนะนำแบบตั้งร้านขายเองก็ดีนะถ้าไม่รีบนะถ้าไม่รีบสำหรับคนใจเย็นก็ตั้งร้านขายเองนะครับถ้ารีบก็ปล่อยให้พ่อค้าอะไรประมาณนี้ ย่อยแล้วปล่อยให้พ่อค้า ก็คิดคำนวณกำไรดีๆแล้วกันก่อนที่จะปล่อยนะครับผม โดนภาษี 7% กับค่านั่นนี่นู่นก็ว่ากันไปนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอก rate ก็ยากเหมือนกันนะครับแล้วก็ skill ก็ยังไม่น่าย่อย rate ใบบวกมัน โหดมาก <laughs> rate ใบบวกมันโหดมากทุกคนแบบ 17K แบบ แทบจะร้องไห้ แล้ว วิญญาณขึ้นแค่ไม่กี่อย่างไอ้วิญญาณ high unique ก็อยู่ที่เดิมเท่าเดิมเลยไม่กระเตื้องโอ้โหแบบ ไปขึ้นแค่ power ไปขึ้นแค่ special ขึ้นแค่ legend แบบ เจ็บจี๊ดอะ มันควรจะแพงกว่านี้พวกวิญญาณอะ ประมาณนั้นนะ นี่ก็รวมทั้งหมดละในคลิปก็สาธยายอะไรก็ไม่รู้อะลืมไปละ ลืมไปหมดละไอ้สาธยายในคลิปอะ ก็แนะนำครับผมขอบเขียวถ้าจะอยากรับนะ งบ 1M ก็พอรับได้นะ ขอบเขียวก็รับประมาณ 3.1K ลองมาทำดูแล้วก็ขอบฟ้าก็ประมาณ 9K ลองทำดูครับ ลองลงทุนดูมันเข้ากับเราหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าก็แนะนำครับลงดันดีกว่าลงทุนกับดันมันดูคุ้มสุดแหละจริงๆแถมตอนนี้คือใบลงดันคือถูกมากคือถูกจริงตอนนี้ ลงดันคือถูกจริงนะเนี่ยกาเมาส์เนี่ย บัตรวัดเนี่ย <laughs> บัตรจีนวัดจีนนะบัตรจีน บัตรจีนเนี่ย ก็เลยซื้อให้ครบเลยให้มันครบ100ใบนะซื้อ82ใบในราคา 11K ก็ ไม่ได้แย่ คือ ลงดันจีนใช่ไหม จบแค่ดันจีนเราจะได้มา 6K ใช่ไหมแล้วเราไปจบโจ๊กอีกจบแรงดีก็ได้ตั้ง 7K นะก็คือกำไรอีกตั้ง 3K ยังไม่รวมของ drop ในดันอีกในจะขอบเขียวขอบฟ้าที่เราได้มาคือ เปลมาอย่างนั้นแล้วมาย่อยขายจะดีกว่าเนาะ ก็อาจจะต้องลงทุนค่ายาค่าหัวใจนิดหน่อยนะค่าหัวใจก็ประมาณ ตอนนี้เห็นขายอยู่900เซนเราก็ไปรับสัก700ค่ามานาก็900รับสัก800เหมือนคลิปที่แล้วที่เคยบอกนั่นแหละสำหรับคนที่ดูก็ดูคนที่ดูก็รู้ว่าควรรับเท่าไหร่ นะครับ <laughs> อ่ะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับก็ขอคงต้อง ลาเพียงเท่านี้ครับผมรอดูกันคลิปหน้านะครับว่าจะ ทำอะไรต่อนะแต่ย่อย skill ยังไม่แน่ๆเพราะว่าแพงเกินไปบวกไม่ไหว นะครับผม เนี่ยราคาไปบวกเหมือนจะดูราคาไปบวกมั้งตอนนี้ ดูต่อ <laughs> อ่ะ 17K อย่างที่บอกประมาณนั้นนะผมนี่ก็ราคาของวันที่6นะวันที่6เดือน7ปี5ปี66เลย ประมาณนั้นนะผมก็ พิจารณาดูนะครับผมจะทำอะไรครับผมไปละเจอกัน